คอยเบ้าคอยจากันลูก
แค่นี้กับพ่อโหตีเมียไอ้ายเมียไอ้ายก็ลองขอป่านนี้
คอยเบ้าคอยจากันเด้อลูกเด้อ
เจ้าก็เป็นคนใจร้ายแต่เจ้าไปเบิ่งใจ
ดวงเดือนเอ้ย ลูกหลาน
ดวงเดือน
มันเป็นกรรมมันดา เพ่นเขแม่นี่เป็นคนโก เดือน โอ้กูน้อพาลูกเฮ็ดสัวไหลมันให้ได้เล่นต่ำ การกระทำของเคย บ่มีไผมาปั่นแบงมาปั่นเบง เดือนขึ้นมาก่อนลูกหลาน เสียกำแพงขันหน่วยเกว แม่นแทนใด แม่ก็ยอม ลูกแม่เอ้ย เดือน ลูกตายอีหลี ขึ้นมาก่อนลูกหลาน
แม่ เบิ่งส่งแล้ว ดวงเดือนคือสิบ่ขึ้นมาหาเฮาแล้ว สายพินตัวเห็นผลกรรมของตัวแล้วแม่นบ่
อีพิน มึงบอกว่ามึงเห็นกันกับลูกกูมันเป็นจังไง ลูกกูตายแล้วมึงเสียจังไงบัดนี้เนี่ย